เราจะสามารถตั้งเป้าหมายสำหรับการดำเนินชีวิตในปี 2025 ยังไง วันนี้มีเทคนิคมาแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะชมพู่นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารและจิตวิทยาเชิงบวก Happy New Year นะคะทุกคนก็หวังว่าจะมีช่วงเวลาของปีใหม่ที่ดีกันนะคะจาก episode ที่แล้วที่ชมพู่ชวนคุยเรื่องของ Christmas Loneliness หรือว่า Holiday Blues ไปนะคะ ก็มีหลายๆคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะว่าโอ้จริงด้วยเนาะแบบปีนี้มันดูเหงาๆอะไรเงี้ยหลายๆคนเนี่ยก็จะมี post reflection แล้วเราก็มานั่งอ่าน พอนั่งนั่งอ่านไปนะคะ ก็ดูรู้สึกว่า 2024 นี่มันเป็นปีที่โหดมากเลยนะ แต่ก็ดีอย่างตรงที่ว่าท่ามกลางความเหนื่อยอะค่ะก็หลายๆคนก็ได้เรียนรู้และเติบโตใครที่ผ่านมาแล้วนะคะ ตกตะกอนตัวเองเรียบร้อยพร้อมสำหรับปีใหม่นี้แล้วก็ลุยเลยนะคะสำหรับเป้าหมายที่ตัวเองมีอยู่ ส่วนสำหรับใครที่ยัง experience ตัว post holiday blues อยู่นะคะ เช่นรู้สึกว่าซึมๆเหงาๆ ไม่ค่อยอยากจะออกไปทำอะไร หรือรู้สึกหวนคิดถึงเรื่องที่มันอยู่ในอดีต ไม่ว่าจะบวกหรือทางลบก็แล้วแต่ ค่อยๆดูแลตัวเองไปนะคะ ไม่ต้องรีบ เราจะสามารถกลับเข้ามาสู่routine ปกติของเราได้อีกครั้งหนึ่งแค่ช่วงนี้มันจะเหมือนแบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กนิดนึงมันเป็นช่วงแบบว่าเปลี่ยนผ่านนะคะถ้าเป็นศาสตร์หมอดูก็คือแบบดวงดาวย้ายอะไรเงี้ย <laughs> ตลอดเมษา คือโดยปกติเราจะเข้าใจเนาะว่าแบบพอ 2025 ปุ๊บ หรือว่าพอเปลี่ยนเข้าปีใหม่ปุ๊บเนี่ย มันจะเหมือนแบบอ๋อ new beginning เลยจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้เลยภายในไม่กี่วัน <laughs> บางคนก็จะมีความเครียดมีความกดดันอีกว่า เฮ้ย สมมติไปดูดวงมาหมอดูบอกว่าชีวิตฉันจะดีชีวิตฉันจะดีแต่ฉันต้องทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ชีวิตฉันมันดีเหมือนที่หมอดูบอกอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้เอาเทคนิคทางจิตวิทยานะคะมาแชร์ให้ทุกคนสามารถดูแลตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่ได้อย่างแข็งแรงและมั่นคงค่ะอันดับแรกนะคะ ให้เวลากับตัวเองก่อน ใจเย็นๆ มันไม่ใช่ว่าทุกคนอยู่ๆ31 กระโดดเข้า 1 2 3 4 5ปุ๊บทุกคนก็แบบฉันคนใหม่ คือถ้าทำได้ก็ทำเลยนะคะ กระโดดไปเลย แต่ว่าสำหรับ majority ส่วนใหญ่อะค่ะ อยากจะให้ลองใช้เวลาสัก 1-2-3 วันในการปรับตัวเข้าสู่กระบวนการนี้ self-care ยังต้องคงอยู่ การนอนหลับก็ควรจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ไอ้ที่แบบว่าถ่ายหน้าจอถึงตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ย <laughs> ก็ต้องค่อยๆ ปรับตัวเองกลับมาเนาะ อีกอันนึงเลยนะคะที่ถือว่าเป็น global ritual เนาะที่ทุกคนต้องทำกันทั่วโลกเลยคือการตั้งเป้าหมายใช่ไหมคะ เขียน resolution ต่างๆอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราดำเนินชีวิตมาได้ระดับหนึ่งแล้วเราก็จะเริ่มรู้เนาะว่า New Year resolution มันอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่ <laughs> อู้เขียนเขียนยาว <laughs> ซึ่งถ้าทำได้ถือว่าดีมากนะคะ มี discipline แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรตั้งเป้าหมายนะ ทางสมาคมจิตวิทยาของอเมริกานะคะเขาก็เห็นเรื่องนี้กันเยอะนะคะเขาก็เลยเอาเทคนิคมาแชร์นะคะ ว่าเราสามารถทำยังไงได้บ้างเพื่อให้เป้าหมายเนี้ยมันสามารถทำได้จริง ส่วนใหญ่วิธีที่เราจะใช้ในการตั้งเป้าหมายนะคะก็คือตั้งเป้าหมายแบบ smart เนาะการระบุหรือว่า be specific about what you want นะคือเราระบุไปเลยว่าเราต้องการอะไรเนี่ยมันก็จะให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไรกันแน่ แต่สิ่งที่อยากจะให้เพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่เราเขียนเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากให้เราลอง start small ดูก่อน อย่าตั้งอะไรที่เราเห็นปุ๊บแล้วเรารู้สึกแบบ เอาอันที่เราสามารถ keep มันได้แล้วทำได้ตลอด แบ่งเป็นแบบ small chunk ก็ได้ เช่นอยากจะลดน้ำหนักอยากจะดูแลตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น เราก็ค่อยมาแบ่งว่าเราจะทำแต่ละก้อนเนี่ยยังไงที่ชอบเขียน list ยาวๆนะคะ ต้องเลือกอย่างยิ่งถ้ามันเป็นพฤติกรรมที่เราอยากจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ ให้เลือกสักอย่างหนึ่งก่อน ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันจะ overwhelm ไปหมด ถัดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์หรือว่าจะเป็น struggles หรือว่าจะเป็น goals อะไรก็แล้วแต่ ให้เราลองพูดมันออกมา หรือว่าแชร์กับเพื่อนก็ได้ค่ะ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราแชร์ไปว่าโอเคปีนี้เราจะทำอันนี้อันนี้แล้วมีสักคนหนึ่งที่ support เราเนี่ยมันก็ดีนะ ถ้าสมมติเราแชร์เรื่องของ struggle ของเราไปไม่ว่าจะเป็นด้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างน้อยได้กำลังใจแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยแค่เราได้พูดออกไปก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว ทุกๆเป้าหมายเนี่ยต้องการ discipline และ consistency ค่ะ ซึ่งอันนี้ยาก <laughs> คือถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบ train ตัวเองมาหินมากๆอะหรือถึงแม้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ successful มากๆค่ะเขาก็มีช่วง ups and down เราปุถุชนคนทั่วไปก็เช่นกัน เราก็มีช่วงที่แบบโอ้วันนี้อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยบางวันก็แบบ อยากนอนเฉยๆ ไม่เป็นไรถ้าเราจะ off track แต่ไม่ว่ามันจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมนะคะกลับมา back on track และเทคนิคทางจิตวิทยาสุดท้ายนะคะ ที่ทำให้ทุกคนสามารถ keep going ไปได้ต่อนะคะนั่นคืออย่าลืมให้ reward ตัวเองด้วย ให้รางวัลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นรางวัลทาง material ก็คือสิ่งของที่มันจับต้องได้ของขวัญการกินมื้ออาหารที่ดีอะไรก็แล้วแต่ แต่อยากให้กำลังใจตัวเองทางด้านของ internal ด้วยค่ะ การพูดที่ดีคำพูดที่ดีที่ให้กำลังใจตัวเอง หรือ self affirmation ต่างๆ เนื่องจากมันเป็นแค่ช่วง quarter แรกของปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกดดันตัวเองมากว่าแบบฉันต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปตลอดนะคะ ก็เป้าหมายเขียนไว้ที่หินผา ส่วนวิธีการเนี่ยเขียนไว้บนผืนทรายเนาะลอง adjust และ recheck ไปเรื่อยๆนะคะ ตลอดทั้งปีนั่นแหละ โฟกัสก่อนเอาแค่ช่วง quarter แรก หรือช่วงแค่เดือนมกราคมนี้ก็ได้ค่ะ เราอยากทำอะไร ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องแบบ10-20 ข้อ เอาแค่2-3ข้อก่อนก็ได้ หรือข้อเดียวเลยก็ยังได้ แล้วพอเราเริ่มทำได้ปุ๊บ มันจะค่อยๆ สั่งสมกำลังใจไปให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้ต่อ ตลอดทั้งปี สุดท้ายนะคะ ไม่ว่าใครจะตั้งเป้าหมายเล็กใหญ่ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ทำตามเป้าหมายได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะใครชอบเรื่องจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองและการใช้ชีวิตให้ดีแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกด follow นะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าคำถามส่งมาได้นะคะ ว่าอยากให้ชมพู่พูดเรื่องอะไรอีก ปีนี้ขอให้เป็นอีกปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยินดีมากๆเลยที่เราจะได้เติบโตไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วไว้เจอกันใน episode หน้าค่ะ